เขียวดรใจเพชรกล้าจนค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องนักศึกษาทั่วโลกค่ะ ชื่อจุฑามาศ วอล์เกอร์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีนะคะ เป็นนักศึกษาวิชาราม หลักสูตร หก เดือนแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลก และอริยปัญญาตรี เจ็ด ปี ตอนนี้อยู่ชั้นปีที่หนึ่ง เป็นจิตอาสาควบคุมสวนป่านาบนหก ประเทศสหรัฐอเมริกา วันนี้ขออนุญาตส่งการบ้านเรื่องจับเวทนาขณะที่กำลังผิดศีล เนื่องจากเมื่อวาน เมื่อวานเป็นวันเป็นวันเสาร์ที่ที่ลูกหยุดงานค่ะ แต่ว่า ด้วยความที่ลูกสาวเขา เขาเพิ่งทำงานที่ที่เมืองไทย เป็นงานแรก แล้วเขาก็มีความเครียด คือ เขายังปรับตัวไม่ได้กับกับงานด้วย แล้วก็เป็นงานที่เขาไม่เคยทำ แต่ว่าก็ได้รับอนุญาตได้รับเลือกให้ได้เข้าทำงาน ประมาณสองอาทิตย์ แล้วก็ลูกยังเครียดอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ยัง ทานอาหารไม่ได้ แต่พอวันศุกร์ค่ะ ลูกสาวกลับมาเขาบอกว่า โอ้ วันนี้หนูไม่เครียด วันนี้หนูโอเค แล้วเขาก็ทานอาหารได้ แล้วคือปกติตอนที่เขาเครียดนี่เขาจะทานไม่ได้ แล้วเขาก็จะแบบ เข้าห้องน้ำบ่อย คือจะเครียดเหมือนเครียดลงกระเพาะอะไรเงี้ยค่ะ คือก็ก็ได้พยายาม อ่าเป็นเพื่อนเขาบอกเขาว่าก็ถ้าเครียดอย่างนี้ก็จะไม่ดีแม่ก็ไม่โอเค ถ้าหนูเครียดว่ามันจะส่งผลถึงนอกจากร่างกายแล้วก็สุขภาพด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ลูกสาวก็เข้าใจว่าหนูก็รู้ว่ามันไม่ดี แต่หนูยังทำไม่ได้ คือเขายังปรับตัวไม่ได้ แต่แต่นั่นแหละค่ะ พอวันศุกร์เขา เขากลับมาแล้วเขาบอกว่าเขาไม่เครียด ก็กลายเป็นว่าเย็นนั้นก็ทานอาหารได้ แล้วพอเมื่อวานนี้วันวัน วันเสาร์ค่ะ ก็นี่เลยค่ะ กิเลสเขาก็ คือคือประมาณว่าอ่าให้เรา ทานอาหารเป็นเพื่อนลูก คือเขาจะทานไม่ค่อยได้ก็เลย เห็นลูกทานได้ก็ดีใจอะค่ะ ก็ทำข้าวให้เขาก็ทานกับเขาเลย ปกติ ปกติแล้วอย่างมากเราแค่สองมื้อ แต่เมื่อวานนี้จัดเต็มค่ะสามมื้อเลย แล้วก็เนี่ยนะคะ มื้อเช้าก็นี่เลยค่ะ แปดโมงเช้า ตรงเวลาเป๊ะ แล้วก็มื้อเที่ยง มื้อกลางวันก็ลูกเขาพาไปข้างนอก แล้วเขาก็ ไปเลี้ยงอาหารคุณแม่ที่อ่ามีอาหารมังสวิรัติด้วย แต่อาหารมังสวิรัติมังสวิรัติก็มีไข่ติดมาด้วยค่ะ ด้วยความที่เราก็ คือพยายามว่าจะหาอะไรที่แบบไม่มีเนื้อสัตว์เนาะ แล้วไอ้ตอนที่เราสั่งนะคะ ที่เรามองไปคือผัดมะระนะเรามองไม่เห็นไข่ เราก็เลย <laughs> ได้ไข่ติดมาด้วย อันนี้ก็ก็มีพวกมาด้วยที่แบบว่าเราไม่อยากจะจะทำ เสร็จแล้วมื้อเย็นนะคะ หิวเร็วกว่าปกติเยอะมากค่ะ คือปกติเราจะไม่ทานอย่างนี้ คือห่างกัน สามสี่ ชั่วโมงแล้วก็หิว สามสี่ ชั่วโมงแล้วก็กินอีกกินอีกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็กินเป็นเพื่อนลูกนั่นแหละ คิดว่านะคะ คือคือบอกตัวเองนะว่าเออโอเค เพื่อนลูกเขาเครียด ในขณะที่เขากินได้ ก็อยากจะให้ให้เขาทานก็เขาทานได้ตั้งสองอาทิตย์แล้ว แล้วพอเมื่อเย็นพอสามโมงเย็นก็อีกค่ะ ลูกก็ยังไม่หิวนะคะ แต่แม่ไม่หิวก่อน <laughs> คือเขา เขาไม่หิวเขาลงไปอ่านหนังสือข้างล่าง เขาบอกว่าหนูมีแปดร้อยหน้าหนูต้องอ่าน หนูต้องรีบอ่าน เขาอ่านได้ประมาณสิบกว่าหน้า อ่า ที่เป็นภาษาอังกฤษหมด แต่แม่เนี่ยอยู่ข้างบนค่ะ <laughs> แม่ทานอาหารไปแล้ว แล้วก็อะไรไหมคะ มันรู้สึกเลยว่าช่วงที่เรา อ่า ช่วงที่เราผิดศีลเนี่ย แล้วเราก็ตั้งใจผิดอีกต่างหากนะคะ อันเนี้ยขอสารภาพเลยค่ะ เพราะว่า คือเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นประมาณว่าถ้าผิดศีลในกรณีที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรือว่าอะไรประมาณนั้น แต่อันเนี้ยค่ะ ตัวเองอ่ะสามารถบอกลูกได้หลีกเลี่ยงได้ แต่ด้วยความที่อยากจะเป็นเพื่อนลูกอะค่ะ เห็นเขาเครียด ก็เลยตั้งใจที่แบบว่าเป็นการตั้งใจผิดศีลได้แบบตั้งใจมากเลย เราก็เลยได้ทราบว่านี่ไง ก็ทานบ่อย นอกจากจะทานบ่อยเสีย <coughs> อะไรนะคะ เตรียมอาหาร ล้างจาน เสียทุน เสียเวลาไปกับอะไรเรื่องพวกนี้มากทั้งวันนะคะ ก็มีแต่เรื่องกิน เสร็จแล้วก็ยังจะหิวบ่อยด้วย ก็คือประมาณว่า มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้มีดีอะไรขึ้นมามากมายจากการที่เราทานหนึ่งมื้อหรือสองมื้ออะไรเงี้ยค่ะ อ่า อย่างที่ที่คิดว่าที่กิเลสหลอกเราที่เราเชื่อกิเลสคือว่าประมาณว่าเป็นเพื่อนให้ลูกแล้วลูกเขาจะได้ทานอาหารได้ เขาจะได้ไม่เครียดอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ก็อันอาจจะเป็นอันแง่บวก แต่ที่แง่ลบก็คือหิวบ่อย แล้วก็รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง รู้สึกว่าตรวจใจตัวเองก็ ก็รู้สึกไม่ภูมิใจตัวเองวันนั้นเลยเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้ก็เลยตั้งใจใหม่ แล้วทีนี้ตอนเย็นค่ะ <coughs> ด้วยความที่ลูกเขาก็ไม่มีเพื่อน ก็ไปเป็นเพื่อนลูกอีกแหละ คือเพื่อนอ่าลูกสาวชวนไปดู อ่าหนังนะคะ ชวนไปดูหนัง คือมันจะเป็นที่ตึกเดียวกันนะที่เป็นคอนโดเขาจะมีอ่า section สำหรับที่จะเป็นเป็น movie theater ให้ ก็ ลูกสาวก็ให้ไปเป็นเพื่อนก็ชวนไปก็ไปค่ะ อ่าใจก็คิดว่าหนึ่งทุ่มปกติแล้วเราจะเข้าสู่ฟังท่านอาจารย์ธรรมะพาพ้นทุกข์ท่านอาจารย์หมอเขียวบรรยาย ก็คิดว่าบอกตัวเองนะคะว่าโอเค เราไม่ได้ฟังท่านอาจารย์แล้วแต่การไปเป็นเพื่อนดูลูกคือการบำเพ็ญอย่างหนึ่ง บอกตัวเองนะคะไม่รู้ไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ว่า แล้วก็เข้าใจว่าดูหนังเนี่ยก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย คือถ้าเราทำงานเครียดๆหนักๆแล้วเนี่ย เราก็มีเวลาก็จะไปพักผ่อนหย่อนใจดูหนังฟังเพลงทานอาหารนอกบ้านอะไรเงี้ยนะคะ เคย enjoy แบบนั้นอยู่ เมื่อก่อนนะคะแต่ว่าคราวนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ มันรู้สึกว่าเราไปน่ะเพราะว่าเราเป็นไปเป็นเพื่อนลูกเราไม่ได้ enjoy เราดูหนังเราก็เข้าใจว่าโอ้หนังมาก็เป็นเป็นเรื่อง blood and gut คือหมายถึงว่าฆ่ากันยิงกัน อ่าตัวเอกของเรื่องก็ไปติดติดคุกเสร็จแล้วก็ทำเรื่อง ระเบิดพังทลายคุกเพื่อที่จะแหกคุกออกมาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้ ทรัพยากรธรรมชาติแต่ในหนังเยอะระบงระเบิดปืนมีคนตายอะไรเงี้ยค่ะ พอสุดท้ายหนังจบด้วยการที่ตัวเอกของเรื่องก็คือแหกคุกได้สำเร็จ เสร็จแล้วก็อะไรรู้ไหมคะ ก็ไปขโมยของต่อ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัวเองก็มีสภาวะว่าโอ้ที่เราเคย enjoy เนี่ยเมื่อก่อนเรื่องพวกนี้เราเราเคยสนุกสนานเราเราเคยชอบที่จะไปดูหนังนานๆครั้งนะคะก็ไม่ถี่ แต่ว่าด้วยการที่นานๆครั้งเราก็ยังรู้สึกว่าเราชอบที่จะไปพักผ่อนหย่อนใจคือเหมือนเหมือนเป็นการทำอะไรที่ไร้สาระแต่ว่ามันมันคือคลายเครียด อ่าพอตอนนี้เมื่อคืนนี้ ก็ได้มาจับสังเกตตัวเองว่าอ่า รู้สึกว่าที่ทำมาเนี่ยมันมันมันไร้สาระมากเลย แล้วก็แทนที่เราจะรู้สึกสนุกนะคะเหมือนเมื่อก่อนน่ะเรารู้สึกว่า มาให้ดู ให้ดูว่าไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยเนี่ยมันไร้สาระอย่างนี้แหละ แล้วเสร็จแล้ว อ่าที่ที่ตัวเองยังยอมทำอยู่ เพราะว่าวางใจว่าเอามาเป็นเพื่อนลูก เพราะลูกเขาก็ยังไม่ได้เข้าใจถึงขนาดที่เราว่าว่าเราจะไม่เครียด อ่าได้ อะไรเงี้ยค่ะคือจะพูดว่ายังไงดี อ่าจะพูดว่า คือไม่ต้องมีเรื่องพวกเนี้ยไม่ต้องมีดูหนังฟังเพลงอ่ะแต่เราก็ไม่เครียด ไม่ต้องไม่ต้องไปเสียเวลา อ่าหาเรื่อง entertainment อะไรพวกนี้มาช่วยทำให้เราไม่เครียดคือเราใช้ธรรมะอาจารย์เราฟังธรรมะอาจารย์เราเข้าหาหมู่กลุ่ม แล้วเราก็ไม่เครียดได้แต่ลูกเขายังไม่ขนาดนั้นนะคะก็เลยก็เลยส่วนตัวก็ยัง อ่าพยายามทำใจ พยายามปฏิบัติพรหมวิหารสี่กับลูกอยู่ว่าคือ เราก็เข้าใจเขาว่าเขาก็ไม่อยากเครียดเหมือนกันแต่ว่าเขาก็ยังไม่ถึงเวลา ที่เขายังจะที่เขาจะมาเข้าใจแบบเราโดยที่เรา จะตัดเรื่องพวกนี้ออกไปเลยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ยังคือคือเป็นแบบนั้นอยู่คือด้วยความที่มาจากอเมริกาแล้วยังไม่มีเพื่อนที่ไทยแล้วก็ที่ทำงานใหม่ แล้วก็เจ้านายเขาก็เขาก็ คาดหวังสูงมากกับที่ลูกลูกสาวไปทำงานนะคะเขาก็เลยกลายเป็นว่า กดดันตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ อ่า ก็มีมีพอประมาณนี้นะคะ การบ้านค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราถ้าเรารู้เป้าหมายของการกระทำของเราแล้วเราก็ยินดีกับสถานการณ์ตรงหน้านั้นไปได้เลยค่ะ
อืม
อาจจะสามารถถ้าเรารู้ความจริงตามความเป็นจริงนั้นอยู่
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะเป็นสุขอยู่กับ
ค่ะ
กับสิ่งที่ทำตรงหน้านั้นได้
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน อยู่
ค่ะ
แล้วเราก็ก็ชัดในเป้าหมายนั้นนะคะก็มันก็ไม่ใช่การติดของเราแต่ว่าเป็นการที่เราปรับตัวพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนกับสถานการณ์ปัจจุบันของเรานะคะ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ